สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับผมบูมมัตตบานนะครับผมวันนี้ก็ unboxing ให้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับผม สินค้าจากอิตาลีนะฮะเขาเรียกว่า import มาจากประเทศอิตาลีเลยทีเดียวเชียว Novitec นั่นเองนะคุณผู้ชม เอาไปใส่สำหรับ สองเก้าหก นะครับผมก็จะเป็นตัวตะแกรงนะครับผมที่อยู่ตรงเขาเรียกว่าท่อของตัว Ferrari นะครับผม สองเก้าหก แล้วก็ปลายท่อนะครับผมเดี๋ยวมาดูเลย
A few moments later.
งะ โอ้ โห นี่นะครับผมก็ตัวนี้เขาเรียกว่า exhaust tip นะครับผมก็คือเป็นตัวเขาเรียกปลายท่อนะครับผมเป็นอยากเลือกมาเป็นตัว matte นะครับผมเป็นคาร์บอนด้านนะครับดุดุโหดๆนะครับผม fitting นะครับผมแล้วก็ตัวรอบข้างเนี่ยก็จะเป็นเหล็กนะครับผมเป็นตัว ชิปที่ยิงทรายมาครับดุๆครับโอ้โห คือ ก็รู้อยู่แล้วครับผมว่างานอิตาลีคาร์บอนแม่งดีมากนะครับผมดูงานนะครับผมคุณผู้ชม งานคาร์บอนของเขานะครับผม ดูผ้าครับที่เขาทำบรรจงมากๆนะครับผม สวยนะเนี่ยสวยเลย รอยชิปนะครับผมนี่อย่างนี้นะครับผมคุณผู้ชม ออกมาดีออกมาเท่มากๆครับผมต่อมาผมมาดูส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่เราจะให้ชมกันนะคุณผู้ชม อันนี้ไว้ด้านหน้าเลย อ่าโอเคครับ มันใหญ่อีกแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ เอ้ย ครับผมก็ต่อเลยนะคุณผู้ชมนี่เลยครับผมก็ เขาเรียกว่าตัวตะแกรงอยู่ด้านหลังนะผมที่ไว้ใส่ตัวทริปนะครับผมเวลามันรวมร่างกันนะครับผมก็จะกลายเป็นแบบรูปนี้ครับ อ่าคุณผู้ชมครับเป็นไงฮะ สวยนะครับผมดุดุนะฮะผมแล้วก็เขาเรียกว่าดีไซน์เฉพาะของ Novitec จริงๆครับอืมนะฮะ บอกเลยว่าเท่มากๆครับผมก็ลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมที่จะสั่งของแต่ง สองเก้าหกครับผมของแต่งต่างๆนะของแบรนด์ Novitec นะครับผมติดต่อมาเลยเลยผมที่ ไลน์ แอด Autobahn นะคุณผู้ชมครับผมเราเช็คของนะครับผมเราเช็คได้ว่ารุ่นนี้มีไหมนะครับผมในซุปเปอร์คาร์ต่างๆผมหรือ Tesla ตอนนี้ก็มีนะผม Model Y นะครับผมมี part Novitec นะครับผมให้ชมกันด้วยนะครับก็ติดต่อได้ผม ไลน์ แอด Autobahn นะผมอยากทำนะครับของ Novitec เนี่ยหลายๆอย่างนี่คือพรีเมียมมากๆเหมือนที่ เราเคยทำตัว Forged Carbon นะครับผมใน Huracan ไปสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมโอเควันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนขอฝากช่อง YouTube Channel Facebook ไอ จี TikTok นะครับคุณผู้ชมครับผมก็นานๆทีจะได้ Unboxing ทีนึงครับผมของที่เขาเรียกว่า นานๆได้สั่งทีนะคุณผู้ชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ผมบูมขอลาไปก่อนกับเซตนะครับผมด้านหลังของ Novitec นะครับผมที่ใส่กับตัว สองเก้าหก นะครับผม สวยงามครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ